คนปากเซนี่กินอะไรเหมือนคนไทยจริงๆเวียงจันทน์ยังกินไม่เหมือนเท่าปากเซนะปากเซนี่กิน
อืม
เขาอยู่ใกล้อุบล
คล้ายกันมากเลยนะเออ
เขาอยู่ใกล้อุบลไง
ใกล้อุบลพูดก็สำเนียงคล้ายๆกัน
ใช่
พูดภาษาไทยกันเลย
ใช่ ผัดกระพงผัดกะเพรากินเหมือนกันเลย
อืมมันมหัศจรรย์มากเลยแม่ค้า
เขาไม่ได้ใช้ไม่พูดคำว่าโดยโดยโดยเหรอโดยโดย
ลูกค้า
ก็โดยเหมือนกันนั่นแหละ
โดยไหม
อืมโดยโดยเหมือนกัน
อ้าวโดยเหรอแมนอ้าวบางคนพูดว่าแมนนะ ไม่ใช่แมนอะไรเงี้ย
แม่นก็ได้ โดยก็ได้
แม่ก็ได้ส่วนมากชอบโดยโดยโดยน่ารักกว่าเนาะเอออือ
อือหามึงเลย
หาเลยอือ
หามึงเถาะอะไรเงี้ย
อันนี้เท่าไหร่สิบห้า
โดย
ตอนนี้กำลังแกะเม็ดอยู่
มันบ่ร้อนมันเลยบ่แตก
โอ้ย ก็ร้อนนะ
มันมันบ่ฮ้อนบ่
โดย เอาลงใหม่เดะ
อ๋อเอาเอาฝาปิดน้ำแน่ เออ แน่
เนี่ย
คนนี้เขาเรียนอยู่มหาวิทยาลัยจำปาสัก
ใช่
อยู่ไหนก็ไม่รู้เนาะ
ปีสี่แล้ว
หลักเจ็ด
เจ็ด
หลักเจ็ด
โดย
เขาเขาไม่กี่ปี
สี่เอ่อ
สี่ปี
แล้วแต่บาง บางสาขาก็ห้า บางสาขาก็สี่
คณะคณะคณะแพทยศาสตร์ผ่าตัดผ่าปาก
อ๋อ แต่แต่แต่อันนี้จะเรียนเจ็ดเพราะซ่อมเยอะ
อืม
<laughs> ล้อเล่น
ตอนนั้นก็น้องสาวก็เรียนอยู่มเจ็ด
มเจ็ด
คือลาวเขาอย่างงี้
หมอเจ็ด
พอมห้าแล้วเขาก็ไปมหนึ่งเลย
ฮะ
พอมปอ๋อปห้า
ป. ห้า โดย
อ่าปห้า
ปห้าเสร็จแล้วก็มหนึ่งเลยใช่ไหมแล้วก็ไปถึงมเจ็ดซึ่งไทยเขาจะมีป
เออ ใช่
หมอเจ็ด
หก
อืม
แสดงว่าลาวนี่เป็นผู้ใหญ่เร็วกว่าโตเร็วกว่าใช่ไหม
ใช่
ของเรานี่ปหกยังประถมอยู่เลยใช่ป่ะ
อืม
ใช่เหรอ
อ่าอันนี้อันนี้ปห้า เขา หลุดไปเป็นวัยรุ่นแล้วเป็นป
อืม
อ่าเป็นอะไรนะมหนึ่งเป็นมหนึ่งเลย
ใช่
ถ้าปีสี่นี้อายุเท่าไหร่อ่ะ
เก้า
ห้า
ยี่สิบเออเหมือนกันแหละเหมือนไทยก็
ยี่สิบโดย
ยี่สิบ
อ๋อยี่สิบเหมือน
เหมือนกัน
อันนี้ตอนนี้เจ้าละเศร้าแล้วบ่
กันเลย
จะจะจบแล้ว
แม่น
เออ
ยี่สิบยี่สิบเอ็ด
แต่หน้ายังเด็กน้อยอยู่เลยเนาะ
มันก็ไม่เด็กน้อยนะ
เด็กน้อยก็ดูหน้าดูผิวเขาดิ
เรียน ที่นี่เขาคิดเป็นเกรดไหม
ดูดิดูผิวดิ
เขาเขาคิดเป็นเกรดไหมเรียนคิด
อุ้ย
เรียกเรียกเกรดหรือเรียกอะไรเกรดวิชา
เอ่อ อยู่มหาลัยมันเอิ้นเกรดคือกันแต่ว่าอยู่นี่เขาเอิ้นเขาเอิ้นหยัง
หรือหรือว่าเอาเอาเอาของเราให้ให้ก่อนนะ เอาไหม เอาไหมเอาพี่เอา
ฮะ
คะแนนเป็นคี
ไปก่อนเพราะว่าพี่ไม่ได้กิน
เหรอ
กินเลย
อันนี้ พี่เอาก่อนก็ได้
เป็นเกรดเลยเกรดเท่าไหร่นะ
ฮะ
เอาก่อนก็ได้
ให้พี่เอาก่อนเลยเหรอ
หลายอยู่
จริงเหรอ
<laughs> บีอิหยังก็ได้
ไม่เอาเราอ๋อยอมรอได้ใช่
เกรดนิยมไหม
ฮะ
ไหม
ได้
อ๋อน้องเขารอได้
ที่นี่เขาก็จะแตกต่างวันนี้ก็
อ้ายมาก่อน
อืมผมผมซื้อแล้วผมว่าถ่ายคลิปเฉยๆเออได้
อาจจะเข้าใจ ลำบากนิดนึง อ๋อนี่น้องครับกลัวไม่ได้เหรอ อันนี้อันนี้ไม่ไม่ได้สั่งอันนี้ผมมาสั่งแล้วเน่
อืม
มาสารแนถ่ายเขา
ส่วนพี่ป่วนสารแหนผมสารเลว
มาสั่งแล้วเน่ ลูกค้าสั่งสั่งกี่อัน
หนึ่งหนึ่งแก้วหนึ่งจอก
หนึ่งจอก
ลูกค้าสั่งหนึ่งจอก
เอาอันนี้อันนี้อันนี้ของใครอ่ะ
อันนี้ของผมกินอยู่
กินอยู่
อันนี้ลูกค้าสั่งอะไรสั่งแล้วใช่ป่ะหนึ่งจอก หนึ่งจอกให้ลูกค้าไปไม่ต้องคิดตังค์เดี๋ยวจ่ายให้
เย้มีสปอนเซอร์อีกแล้ว
ไม่ได้เขามากาแฟเขามากาแฟอย่าไป
โอ้ย
เออ
ยุ่งกับเขา
เฮ้ยกูอยากกินเบียร์มาตอนเนี้ย
เอาเพื่อนจริงเหรอเอาถ้างั้นถ้างั้นจ่ายให้นะโอเคไหม
เออ
โอเคไหม
ใครจ่ายตกลงตกลงคุณจ่ายใช่ไหม
คุณน่ะคุณน่ะคุณน่ะรับปากเขาไปแล้วโอเคไหม
ไม่
ไม่เดี๋ยวจ่ายให้เดี๋ยวจ่ายให้
เออจ่ายให้
พอดีได้ได้ได้ออกกล้องเป็นค่าจ้างแล้วกัน
เอ
เออคอนเทนต์คอนเทนต์
อ
เออเป็น
ตายแล้ว
ชื่ออย่างเจ้าเสก น้องหญิง
น้องหญิง
บอก ถ้าถามดิชื่ออะไรน้องหญิง
นี่นะครับ
โอ้ย
สิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นที่
คน
น้องหญิงน้องหญิงเฮ็ดเฮ็ดงานยัง
ปากเซ
ครับมีแต่
ลูกค้าก็ไม่ค้า
มีแต่คนสวยๆเอาตรงๆนะ
เขาเฮียนสินะ
อ๋ออันนี้ก็นี่นี่เพิ่งจะจบเหมือนกัน อ๋อน้องหญิงเพิ่งจะจบเหมือนกันเนาะนี่ยังอยู่เพิ่งจะจบ
อืม นี่เสร็จแล้ว
โอเค ขอบใจหลาย ๆ เด้อ
นี่อันนี้อันนี้เติมน้ำ นี่มันต้องอันนี
มาใหม่อีกแล้ว
เขาเรียก
้
เหรอ
หวด
อันนี้ที่นี่เขาเรียกหวดใช่ไหม
สรุปว่าไม่หมดง่ายนะผมว่าน่าจะมีเป็นเป็นเป็น
เขาเรียกหวดมัน
หวดไฟฟ้าเออดู
ตันนะ สรุปว่าทำมาเป็นตันเลยมันไม่หมดง่ายเลยนะใครมาซื้อก็ไม่หมดทุกที
ที่ไทยนี่เขาทำแบบไหน
หวานบ่หวานบ่
บ่ทันได้ซิม
มันร้อนอยู่ มันร้อนอยู่
ยังหอนอยู่
อ่ะแล้วหมูไปใส่แล้วนะ ตายแล้วเจอผู้บ่าวเดินหาเลย
ตายแล้วบอกเป็นเพื่อนเขาหนีเลยอ่ะ
หมูไปซื้อเบียร์
เออ
บ่หมู่
หมูหมู
นั่นแหละบอกตอน
หมูเขาอะเจอผู้บ่าวไปเลย
บอกบอกเป็นหมู่ไปเลย เขาอยู่นี่
<laughs> ไหน
เท่าไหร่ สิบห้า
ห้าล้านกีบ
อันไหน
โอ้นี่ชื่อร้านเขาใช่ไหม
เออ
ข้าวโพดคลุกเนย
เนยเอาเป็นภาษาไทย
แต่แต่ไม่มีชื่อร้านนะ
ใช้เงินลาวบ่เป็น
ไม่มีชื่อน้องสีพี่น้อง
ไม่ถ้ามีชื่อร้านหน่อยก็ดีนะมันไม่มีชื่อร้านนะ
อืม
เราได้แบบเออใส่ชื่อฮะ
โลโก้เขาเป็นหน้าสองน้องน้องสองสีพี่น้องไง
ทำมันถูกไง
น้องอะไรลิลลี่
ลิลลี่
ลิลลี่กับ
ลานนา
ลิลลี่ลานา